REVO สองจุดแปด ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ชุดบรรทุกครบหมดนะครับ ภาษีต่อให้แล้วนะครับ ปี หกแปด นะฮะ สองจุดแปด สีเทา รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ กระทะเป็นโปรนะครับ กระทะเข้าร้อยโปรทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ยังดีครับ สี่เส้นเลยนะฮะ ดอกเต็มๆนะครับ แน่นๆเลย เชสซีสวยกิฟครับ สวยกิฟกิฟเลย กระบงกระบะเดิมหมดครับ ตะคงตะเข็บกระบะเดิมนะ รถหน้าหลังเดิมทั้งคันครับ สับท้ายครบนะครับ ห้าชิ้น ล็อกท้ายเลสครบหมดนะครับ ใช้งานได้เลยนะฮะแหนบจัดเต็มนะครับ ท้ายเดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะฮะ ลอนกระบะสวยกิฟครับ แม็กไลเนอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงอยู่เลยนะฮะสวยๆเลยครับ ของเหลวถ่ายหมดแล้วนะฮะ ชุดเพลาเปิดเช็คถ่ายของเหลวเปลี่ยนจาระบีเรียบร้อยนะครับ เชสซี่สวยกิฟเลยครับ เม็ดอาร์คกระบะเดิมนะครับ กระบงกระบะเดิมทั้งคันครับ เบาะหนังด้วยครับ กระจงกระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะ ไมล์เก้าหมื่นนะครับ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ มา สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้มีท่อเลสหนึ่งใบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ เสียงดุดันเร้าใจ มาเดี๋ยวผมชักไอให้ชมกันมาเดี๋ยวผมชักไอให้ชมนะครับ คานเดิมหมดครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ เลสเดิมนะครับ รถ น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิมครับ ฝากระโปรงแท้โตโยต้านะท่อเลสหนึ่งใบนะครับ